สวัสดีค่ะ พบกับแก้มหมูอีกแล้วเช่นเคยนะคะ พบกันที่ Ksspeed นะจ๊ะ วันนี้แก้มหมูก็มีรถ Eco Car นะคะคันเล็กๆกระทัดรัดเหมาะสำหรับเอาไว้ขับโฉบเฉี่ยวนะคะ นี่เลยต้องเป็นรุ่นนี้เลยนะจ๊ะ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล Max Edition นะคะ เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันเลยเนาะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว นี่เลยจ้า ล้อแม็กนะคะ แต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว สติกเกอร์ข้างๆก็ยังเป็นเดิมจากศูนย์นะคะ เป็นสีแดงนะคะ จะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมที่ห้องเก็บสัมภาระกันเนาะว่าจะกว้างขวางแค่ไหนนะ นี่เลยนะจ๊ะ ห้องเก็บสัมภาระเก็บของได้เยอะ เยอะเลยแหละ นี่จ้า ล้อแม็กยังอะไรยังอยู่ครบๆเลยเนาะ แทบไม่เคยลงดินเลยก็ว่าได้นะคะ รถเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันจ้า ภายในนะคะ ก็คือใหม่ๆแบบนี้เลย รถสะอาด เจ้าของเดิมนะคะ รักษารถได้ดีมากๆเลย ทีเด็ดของคันนี้ก็คือไมล์น้อย ไมล์น้อยที่ว่านี้นะคะ ก็คือไมล์แค่ หนึ่งหมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะ รับประกันไมล์แท้แน่นอนนะคะ ถ้าพูดถึงราคาตัวน้องนะคะ ราคาเบาๆค่ะ แล้วน้องเริ่มต้นเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่น นะคะ มีทอนนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่เพียง หกพัน กว่าบาทนะคะ ตลอดสัญญาเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า แปด เซลแก้มบุ๋มจ้า